คุณรุนธีรเดชสพันอยู่ครับเรียนเชิญครับผม เรียนเชิญเลยครับ
มีแต่หมูกระเทย
สวัสดีท่านผู้กำกับด้วยนะฮะ ไอ้รุ่นครับเป็นจังไดครับเข้ามาอีกหนึ่งเรื่องแล้วนะครับเรื่องที่แล้วนี่ประสบความสำเร็จมากมาเรื่องฮักเถิดเทิงในวันนี้ ผู้กำกับครับจะได้จะได้ออกฉายพร้อมกันทั่วประเทศแล้วความรู้สึกของผู้กำกับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ภูมิใจนะครับสร้างภาพยนตร์และออกมามันได้จะได้ฉายมอบความสุขให้กับแฟนๆหนัง
ครับผม
ภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่องนี้หลายๆคนจะได้เห็นความสีสัน
พี่รุนครับเราต้องเอาเข้าไปในเฟซชิลและเสียงจะชัดแจ๋วครับ
อ่าฮะ อ่าฮะหลายคนจะได้เห็นความสีสันดูจากการแต่งตัวของก้องห้วยไร่เบิ้ล แซกก็รู้ว่าในหนังจะเป็นยังไง
ครับ อืม ดูจากสีสันแล้วแล้วดูจากโปสเตอร์แล้วผมว่าให้ผมทายนะยังไม่ได้ดูเลยนะไอคนตรงกลางนี่คือมันเป็นพระเอกใช่ไหมครับ <laughs> หรือว่ายังไงครับ
คือหนัง
ยืนยันไปเลยยืนยันไปเลย หักหน้าไอ้เบิ้ลปทุมราชให้ผมหน่อย
หรือว่ามันจริงๆคือพระเอกทั้งหมดหรือยังไงหรือให้เราไปดูกันเอง
ไปลองไปดูกันเองครับว่าใครเป็นพระเอก
อ่า อ่า
ผมไม่อยากให้เขาเอาเรื่องนี้เขาเดี๋ยวมาเข้ามาทะเลาะกับผม
<laughs> แต่เท่าที่ผมดูนะฮะมันโดดเด่นมากนะครับคุณคุณก้องห้วยไร่เนี่ยน่าจะได้รับบทพระเอกในเรื่องนี้แหละเพราะผ่านมาหลายเรื่องคือ
ใช่ผมขอเถอะครับ
โดนแกล้งมาตลอด
ผมขอเถอะครับผมนับวันอายุผมก็เริ่มไปเรื่อยๆนะครับให้ผมมีสักอันหนึ่งให้ไว้ให้เล่าให้ลูกฟังเถอะครับ
ครับผมต้องไปตามเบิ้งกันสิ
ให้เป็นไม่ให้เป็นให้เป็นพระเอกสักครับเรื่องนี้ครับเนาะเบิ้ลเนาะไอ้คอหน่อยบักละ
เออ
คือตัดออกมานี่พี่เป็นพระเอกล้วนๆเลยนี่ดูจาก ตัวอย่างแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ครับ teaser หนังอือฮึ
teaser ด้านหลังแล้วก็ป้ายมือนี่เจ้าตั้งแต่หัวบันไดเลยมีแต่รูปเจ้าหมดเลย
โปสเตอร์ เฮ้ย
เพราะว่าอะไรคือตอนที่จ่ายเงินพี่ก้องอ่ะในเช็คคือเราหักออกไปสามหมื่น
ครับผม ฮักไปเห็นอย่างครับ
เพื่อที่จะเอาป้ายของเขาขึ้นหน้า
ไม่เดี๋ยวนี่สามหมื่นเพื่อที่ได้ไปยืนตรงกลางครับแม่นปะครับ
เราเฮ็ดหยัง
เออบอแต่ว่าแต่ผมบอกนิดนึงนะครับ
ครับ
เมื่อเมื่อสักครู่นี่มีโอกาสได้คุยกับภูมิกับเขาเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้คนที่โอบอุ้มและเป็นเดอะแบกของเรื่องจริงนั่นก็คือคุณก้องห้วยไร่นะครับผม ขนาดนั้นเลยครับภูมิกับเขาว่ามาคุณคือเดอะแบกของเรื่องนี้ครับ
บอสครับอันเพิ่นย่องไว้บ้านเรื่องมาผมก็ขอเลยนะเพิ่นอีกเรื่องผมเป็นคนมักย่องมา
ครับผม
ต้องย่องกันไว้
เออเออเออย่องกันไปย่องกันมา
ครับเพิ่น ย่องกันไปย่องกันมาครับดีใจนะครับพุ่มครับครับเพราะว่าก็
เอ อ
แล้วแต่ครับ
<laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าว่าตั้งแต่ฮักแพงออนซอนเดย์จนมาถึงเรื่องนี้ฮักเถิดเทิงเนี่ยแน่นอนครับท่านผู้กำกับครับเรายังได้ทีมงานคุณภาพเหมือนเดิมแถมเพิ่มเติมนะฮะได้สาวๆมาเพิ่มอีกนะครับมาถึงเรื่องนี้เรามีอะไรที่เด็ดๆมัดใจคุณผู้ชมที่จะเข้ามาสร้างปรากฏการณ์ ร้อยล้านครับผมเออเพราะเรื่องที่แล้วเจ็ดสิบล้านใช่ไหมเรื่องนี้ร้อยล้านครับคุณเบิ้ลครับ มีอะไรเด็ดครับในเรื่องนี้ครับผม
ก็จริงๆเรื่องเรามันก็มันเด็ดตั้งแต่ตัวนักแสดงแล้วครับเพราะว่าการที่จะรวมตัวนักร้องแต่ละคนมาถ่ายหนังเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับยากกว่าการหา
ครับ อืมอืม
production ซะอีกเพราะว่าอย่างน้องลำไยพี่ก้องนะครับพี่ชิงชิงนะครับแล้วก็พี่นโมอย่างเงี้ยน้องเนกาแฟที่ไม่ได้มานะพี่แซคชุมแพ
ครับ อืม
นะครับน้องอาร์มเนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยจะมีคิวงานที่เยอะมากๆเพราะฉะนั้นคือเป็นปัจจัยหลักที่ยากที่จะหาทุกคนมารวมตัวกันได้
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็ส่วนการเปลี่ยนแปลงบุคลิกของคนทุกคนในหนังนะก็เป็นการพลิกนะครับความสามารถของแต่ละคน
ครับ ครับผม
คืออย่างแต่ละคนก็จะมี character ชัดเจนตอนอยู่เวทีของแต่ละคนอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่หนังเรื่องนี้เราจะสามารถเพิ่มเติมสิ่งที่เขามีนะครับ
ครับ
ให้มันเด่นโดดเด่นมากขึ้นแล้วก็เพิ่มสิ่งที่ขาดให้เขาก็คือสิ่งที่เขาไม่เคยได้ทำอย่างผมเองก็ในตัวละครหนังก็จะเป็นคนที่แบบร้องเพลงแนวเร็กเก้อีสานอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ก้องก็จะเป็นเอลวิสน้องลำไยก็จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอีสาน
อ๋อ ครับ โอ้เป็นเอลวิสเอลวิสสายลูกทุ่งอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ใช่ครับมันก็จะมีความแปลกใหม่ให้เราได้ติดตามในหนังครับ
โอ้ น่าเบิงเลยครับอยากเบิงคุณเป็นเอลวิส
ครับแต่แต่ว่าขอขอหนึ่งครับยังไม่ได้คุยกับทางทีมงานอยู่ครับเรื่องเอลวิสนี่แหละครับ
ครับผม ครับ
คือเวลาเขาแต่งเพลงเขาเขียนเพลงนี่มันสิอัดเสียงใส่โทรศัพท์
เออ
ครับ
นะครับโทรศัพท์มันมันมันจะขึ้นว่าอัดที่ไหนครับอันเพลงที่ผมเขียนนี่มันขึ้นว่าอนุสาวรีย์ครับคือจริงๆมันไม่ได้ซื้อเพลงอนุสาวรีย์ครับ
เออ ครับผม
ครับหลังจากนั้นปล่อยมาพบกับเพลงใหม่ก้องอะไรอนุอนุสาวรีย์ เพราะเขาไปฟังย้อนเป็นผู้สาวเรียนจบปริญญาคือกูไม่ได้ตั้งชื่อนะ
ไม่ได้ตั้งชื่อว่าอนุสาวรีย์
มันอัดอยู่หันซื้อ
อาร์ตดูนั่นซื่อๆ
มีมีคน
ตายแล้วเนาะ
มีคนคอมเมนต์ได้ว่าเอ้าซื้อเพลงคือจังซื้อกลางเมืองบัดเพลงคืออยู่ตรงหน้าเขา
ดีดีเมื่อนั้นผมไปอัดอยู่ลาดปลาเข้าเขาซื้อเพลงลาดปลาเข้าเนี่ย
เอ อเป็นเพลงลาดประเข้าไปซะเลยนะโอ
เอาอนุสาวรีย์ละสัน
้ นะครับแต่ว่าแต่ว่าเรื่องนี้มันก็จะมีเพลงที่พวกคุณแต่งเองนะแม่นบ่ครับ
แล้วปล่อย แมนครับ
อ๋อแค่นี้ก็น่าดูแล้วนะครับผมเป็นการรวมตัวอย่างที่คุณเบิ้ลบอกมาอย่างน้องลำไยเองเรื่องที่แล้วที่เรามีโอกาสได้ผ่านสายตาเรื่องที่แล้วจะดูนิ่งๆหน่อยเรื่องนี้ยังคง character เดิมหรือว่าเป็นลำไยไหทองคำเลยครับ
เอ่อเรื่องฮักแพงจะเป็นแนวหวานๆค่ะแต่ว่าแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือเป็นนักร้องแต่คือเราได้มาร้องเพลงแบบเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอีสานคือปกติเนี่ยหนูก็เป็นเป็นแนวแบบอินดี้อีสาน
หวานหวาน ครับผม ครับผม
บ่ได้แบบบ่ได้แบบว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอย่างเสียค่ะพอมาเรื่องนี้ค่ะเหมือนเราต้องแบบว่าเปลี่ยนอีก
อ่าฮะ
character หนึ่งคือเป็นเป็นนักร้องแต่ว่าเป็นนักร้องอีกอีกแบบหนึ่งอะค่ะ
ครับ อยากจะรู้จักเกิร์ลกรุ๊ปอีสานมากปกติเกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยจะเห็นแต่แบบอ่าเกาหลีอย่างสิมันบอกเกิร์ลกรุ๊ปอีสานเนี่ยมันเป็นจังไดครับผม
ค่ะ ก็ร้องเพลงอีสานเนี่ยค่ะแต่ว่าก็จะแต่งตัวแบบว่าแบบนำสมัยอะค่ะแล้วก็
โอ้จัดเต็มจัดเต็ม
แม่นค่ะแล้วก็แบบว่าเป็นการร่วมตัวของแบบ
เออ
ซีสาวกับมีมีพี่เจนนี่นะคะ
ครับผม
แล้วก็มีน้องอาร์มค่ะ
เจนนี่
แล้วก็มีเนสกาแฟ แล้วก็มีน้องลำไยค่ะ
โอ้โหเป็นสี่สาวขาแดนซ์จังสิมันบอกครับเต้นน้ำลองน้ำ
ค่ะ เต้นน้ำลองน้ำค่ะ
เซ็กซี่บอเรื่องนี้
ก็มีนิดนิดค่ะ
เอ้ยเอาเราเข้าเล่นเล่นจับคู่กับผู้ใดครับในเรื่อง
กับพี่แซคค่ะ
โอ้บักแซกซุปเปอร์เนี่ยบอกครับผม
กับพี่แซคอีกแล้วค่ะ
<laughs> อย่างนี้ต้องต้องรอต้องรอติดตามว่าเกิร์ลกรุ๊ปสไตล์อีสานน้องลำไยที่มารวมตัวกับอีกสามสาววันนี้มาครบไหมครับไม่ครบ
ค่ะ ค่ะ ไม่
ขาดไปจะเป็นยังไงต้องไปดูครบในเรื่องฮักเถิดเทิง
ค่ะ
มวลแน่นอนนะครับมาถึงอีกหนึ่งสาวนะครับน้องแบมไพลินนี่คือเด็กในสังกัดคุณนะครับคุณเบิ้ลครับ
อ๋อก็เป็นน้องที่จริงๆตอนคือ
ครับ
มันอาจจะเป็นเพราะดวงด้วยครับเพราะตอนที่ผมจดบริษัทแลนด์ออฟสมายขึ้นมาเนี่ยผมบอกว่าผมจะจดควบคุมเหตุทั้งหนังทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าอยู่ดีตอนนั้นก็คือทำหนังก่อนแล้วมาเจอน้องช่วงที่เป็นทหารกำลังจะใกล้จะปลด
เออ ครับผม ครับ ครับ เออ
ก็คือเอามาทำเพลง
เออ
ชื่อเพลงว่าบอกต้องการเสียใจตอนแรกก็บ่ได้คิดว่ามันสิมันสิดังครับก็คือถ่ายถ่ายคลิปเล่นๆที่หน้าบ้านเป็นเอ็ม
ครับผม
วี เล่นครับ
ครับ
สุดท้ายเพลงนี้ก็เดินทางมาประมาณ ร่วม audio กับ เอ็ม วี กับประมาณสามร้อยกว่าล้าน
ตอนนี้สามร้อยล้านแล้วครับโอ้โห
ครับสามร้อยกว่าล้าน
บอกแล้วครับผู้หญิงคนนี้ฮะน้องคนนี้ต้องบอกว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์เลยทีเดียวสองร้อยล้านวิวโดยที่คุณเบิ้ลแบบว่าเออผมก็บอกคิดคือกันคือว่ามันจะมาสามร้อยล้านได้
ก็บ่คิดเพราะว่าผมเฮ็ดเพลงอยู่ของซุมื้อนี้ก็สิร้อยล้านมันก็ยากแต่ว่าอยู่ดีก็มากลายว่าน้อง
อืม เออ
แบบได้ยอดยอดวิวหลายกว่าก็ตกใจ
ครับ
ต้องบอกต้องบอกว่านำไปแล้วค่ะนำไปแล้ว
นำไปแล้ว
ใช่
อ้าวถามน้องแบมเลยแล้วกันนะครับมาแสดงหนังเรื่องนี้เห็นบอกว่าเป็นครั้งแรกของเราด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกเลย ภาพยนตร์ครั้งแรกเลย
เออแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ที่แบบว่าได้มีโอกาสมาร่วมแสดงหนังกับพี่ๆที่แบบว่าเป็นศิลปินที่แบบเราเรารู้จักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยที่แบบเราติดตาม คือแบบเหมือนว่าเมื่อก่อนเราก็ได้มาเป็นกำลังใจให้พี่ๆในหนังแต่ละเรื่อง แต่แบบเรื่องนี้ก็ได้มาแสดงเองก็ขอขอบคุณพี่ลุนค่ะผู้กำกับที่แบบว่าแบบแนะนำให้มาแสดงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อแล้วยากไหมอะยากที่ยากที่ต้องมาเล่นกับพวกพี่ๆที่เขามีประสบการณ์อยู่แล้วต้องเข้าฉากกับใครบ้างตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากค่ะต้องบอกแต่ว่าฉากก็จะไม่ได้แบบว่าเห็นกับพี่ๆเยอะก็จะมีเข้าฉากกับพี่ตาต้า
ครับผม อ่า
ค่ะแล้วก็พี่แซคพี่ก้องพี่เบิ้ลบ้างในในในฉากที่อ่าเป็นแบบประกวดประกวดร้องเพลงใช่ค่ะ
ครับ มีฉากเอ่อเข้าไปประกวดร้องเพลงไปออดิชั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะไปออดิชั่นใช่
แล้วในหนังเรายังตื่นเต้นอยู่ไหมจ๊ะ
ตื่นเต้นค่ะยังตื่นเต้นเพราะมันเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตเราด้วย
เอออย่างนี้ต้องถามผู้กำกับครับนักแสดงน้องใหม่แบบสาวน้อยมหัศจรรย์ของเรานะครับเป็นไงบ้างครับกับงานการแสดงของน้องเขาครับผู้กำกับครับ
โดยจริงๆอ่ะน้องก็มีพรสวรรค์แล้วก็เก่งอยู่แล้วแล้วเราก็ขาดตัวแสดงตัวนี้เป็นจังหวะเดียวจังหวะดีที่ว่า ช่วงน้องปล่อยเพลงบ่ต้องการเสียใจน้องก็เหมือนเริ่มขยับดีดีขึ้นมาเราก็มองเห็นว่าน้องมีความสามารถที่จะเล่นบทบาทตรงนี้ได้เราก็เลยมอบ ความสามารถนั้นให้น้องไป
อืมนอกจากร้องเพลงแล้วการแสดงก็ได้อยู่ชอบไหมครับชอบไหม
ชอบค่ะชอบ
ชอบทั้งงานเพลงแล้วก็งานแสดงด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะถูกต้อง
อ๋ออย่างนี้เราต้องถามพี่รุนหน่อยดีกว่าว่าทำไมพี่ยุมเอ่อพี่รุนถึงเลือกที่จะหยิบเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามของพี่แล้วใช่ไหมครับ นอกจาก On Sunday ฮักแพงแล้วก็มาฮักทำไมถึงหยิบเรื่องนี้มาทำครับผม
ใช่ เอ่อโดยโดยสไตล์ของของตัวผมก็จะชอบหนังที่สนุกไม่ไม่อยากทำหนังเครียดหนังที่มันสนุกสนานแล้วก็เป็นคนที่รักเสียงเพลงอยู่แล้วก็เลยอยากทำหนังที่ แบบบ้านๆแล้วก็มีเสียงเพลงมอบความสุขให้กับคนดูก็เลยมองว่าเรื่องนี้น่าจะมอบความสุขให้กับคนดู
ครับ ในช่วงสถานการณ์แบบหลายๆคนนิ่งเงียบคิดเครียดอยู่เข้ามาดูเรื่องนี้รอยยิ้มกลับบ้านเนี่ยสิเป็นบ่ครับ
ครับ ครับ
เบิ่งง่ายๆมวลมวลเฮฮาฟังเพลงเพลินๆเนี่ยสิบ่ครับ
ครับก็จากประสบการณ์ที่ทำหนังมาตั้งแต่ฮักแพงออนซอนเดย์
ครับ
ผมก็ได้ไปไป research ข้อมูลหนังฉายที่ไหนผมไปดูทุกโรง
ครับผม
อยากดู feedback ของคนดูว่าเขาชอบอะไร
อืม
แล้วผมก็หยิบสิ่งดีของฮักแพงกับออนซอนเดย์เข้ามาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้
เหมือนเอาข้อดีของหนังสองเรื่องที่เราปล่อยออกไปแล้วไปดูแล้วไปตามโรงต่างๆแล้วเอามารวมยำอยู่ในฮักเถิดเทิงนี้
ใช่ ใช่เอาสิ่งสิ่งดีนะครับสิ่งที่คนเขาชอบแล้วเราก็มาทำแต่ไม่ได้ไปทำเลียนแบบเดิม
ครับ อืม ครับผมนะครับอย่างนี้ต้องรอติดตามแล้วความยากของเรื่องนี้อย่างที่คุณเบิ้ลปทุมราชบอกไปมันคือการรวมตัวของเหล่าบรรดาคนงานเยอะต้องใช้อย่างนี้ดีกว่าเหล่าบรรดาคนติดงาน
ใช่ใช่
ต้องรวมตัวกันได้ยังไงครับผู้กำกับครับ
อ่ะก็ใช้ความสามารถนิดหนึ่งครับสมมติว่า เริ่ม เปิดกล้องก็ต้องเช็คคิวน้องน้องๆกันก่อนว่า
เออ
น้องๆจะต้องเจอกันสามคิวในภาพยนตร์เรื่องนี้เจอกันหมดเลยจะต้องทำยังไงก็ตั้งแต่เริ่มเปิดกล้องอีกสี่เดือนถึงจะได้เจอกัน
ครับ อืม ครับ
แล้วต้องเจอกันสามครั้งอันนี้เป็นสิ่งที่ยากแต่เราเราเราต้องทำให้ได้เพราะเราอยาก ทำสิ่งที่ อ่า ดีสิ่งที่คนอื่นเขาทำไม่ได้และตอบแทนตอบแทนแฟนๆภาพยนตร์ครับผม
อืม อืมอย่างน้องลำไยอย่างนี้ปกติก็จะคิวงานเยอะมากคุณไปตบปากรับคำมาเล่นหนังกับเบิ้ลได้ไงครับผม
ก็เราอยากมาเจอพี่ๆด้วยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกอย่างที่พี่เบิ้ลบอกแล้วก็พี่รุนบอกว่ามันยากที่จะรวมตัวศิลปินที่งานแบบเยอะๆอย่างพี่เบิ้ลพี่ก้องพี่แซคพี่เจนนี่น้องอาร์มพี่
ครับ เออ ครับ อืม อืมอืม
เนทกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของหนังด้วยเราอยากจะแบบว่ามาอยู่ขออยู่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะเราอยากมาเจอแบบมาคุยกับเพื่อนๆนะว่าอย่างเนทกับอาร์มกับพี่เจนนี่ก็แบบจะรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็
ครับ
เวลาไปงานจะไม่แทบไม่ได้คุยกันเลยเราอยากมาแบบมาสนุกมาสร้างความสุขกันในหนังเรื่องนี้ค่ะ
อื ม อ๋อแล้วในหนังเรื่องนี้เราต้องร้องเพลงด้วยไหมครับเห็นบอกว่าหลายคนต้องร้องเพลงด้วยอย่างลำไยนี้ร้องเพลงอะไรครับ
ค่ะ ร้อง ก็จะร้องเพลงอ่ามีท้ารักแล้วก็จะมีนัดมาโรดเถาะร้องกันเป็นเกิร์ลกรุ๊ปค่ะ
เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเลยมีท่าเต้นอะไรแบบนี้จัดเต็มเลย
ใช่ค่ะใช่ มีท่าเต้นแบบน่ารักค่ะ
โอ้โห
<laughs> ท่อนฮุกค่ะเป็นท่อนฮุก
เอออยากเข้าไปดูเลยทีเดียวจริงๆอยากให้เต้นให้ดูด้วยซ้ำ <laughs> แล้วคนอื่นล่ะครับคนอื่นอ่าชิงชิงล่ะครับเป็นไงบ้างต้องร้องเพลงด้วยไหมครับหรือว่าเราไม่ต้องร้อง
ของหนูไม่มีร้องเพลงค่ะ
เออแล้ว
จะจะจะเป็นแบบว่า
อืม
แนวแบบดูดูเอ่อเกิร์ลกรุ๊ปของเราร้องเพลงแล้วก็มีศิลปินในค่ายร้องเพลงมากกว่า
อืมเป็นศิลปินในค่ายร้องเพลงแล้วเราไม่อยากร้องบ้างเหรอฮะน้องชิง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะคนอื่นร้องเพอกันอยู่แล้วค่ะ
<laughs> โมล่ะครับน้องโมล่ะครับ
ค่ะในในเรื่องก็ไม่ได้ร้องเพลงค่ะก็ส่วนมากจะคู่กับพี่ก้องค่ะ
อ่า ครับผม character ของเราเราต้องรับบทยังไงครับในเรื่องนี้
ใช่ ก็เป็นข้าวปุ้นค่ะเป็นสาวชาวบ้านก็จะมีความแสบๆหน่อยก็คือจะชอบนัดพี่ก้องให้มาหาที่บ้านเวลาพ่อแม่ไม่อยู่
ครับ นัดชายนัดหนุ่ม
ใช่
อ๋อคือนัดหนุ่มๆไปหาที่บ้าน
ใช่ค่ะ
คือเราแอบชอบเขาอยู่อย่างนี้แหละฮะ
ก็เราเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่พ่อแม่เราดุ
เออเออยังไงฮะคุณครับมีคนมีหญิงมานัดคุณออกไปหาตลอดเลย
ได้แค่ในหนังเด้อครับ ชีวิตจริงมีโอ้โหอย่ามาจะออกจากบ้านหรอ ทำเหตุการณ์กับบริการมาสี่ห้าคน
เฮ้ย
ครับ
ชีวิตจริงคุณก็เป็นเหมือนในหนังนั่นแหละ
คุณไปเอาข้อมูลมาจากไหน
<laughs> โอ้ไม่ไม่ไม่แต่ชีวิตจริงเขาน่ารักครับผมนะฮะลูกสาวน่ารักเชียวน้องไข่เจียว
ครับครับ ก็ก็ดีครับ ลูกซ้ายเลยครับ
อ๋อลูกชายด้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยยังไม่รู้หรอกมันยังไม่โต
ครับ เออยังไม่โตยังไม่โตสิบขวบเดี๋ยวมันเลือกเดี๋ยวมันเลือกเพศ
<laughs> ชิงไงครับชิงชิงชิงในเรื่องรับบทเป็นยังไงบ้างฮะในเรื่องนี้
ค่ะก็รับบทเป็นมิมี่ค่ะมิมี่ก็จะเป็นเอ่อเป็นเจ้าของค่ายค่ายเพลงค่ะแล้วก็อยากให้พัฒนาค่ายเพลงของเราเนี่ยให้ไปสู่สากล
ครับ ครับผม
เราก็เลยได้มาเจอกับพวกศิลปินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชวนเขามาอยู่ที่ค่ายค่ะ
อ่า อ๋อ
แล้วก็ทำเพลงทำอะไรทำให้มันแปลกใหม่กว่า
ครับ
กว่าที่กว่าที่เป็นอยู่
แล้วเราหนักใจไหมครับต้องมาเจอกับสามหนุ่มเนี่ยฮะคุณก้องคุณเบิ้ลคุณแซคเล่นกับสามหนุ่มนี้หนักใจไหมครับผม
คือตอนแรกที่ได้ยินมามันก็ประมาณหนึ่งแล้วแต่พอมาเจอเองมันหนักกว่าที่ได้ยินมาอีกค่ะ
เออ หนักใจยิ่งกว่าอีกโอ้ เราเขาต้องบอกภาษาอีสานกับไอ้เขาน้ำบอกครับได้เรื่อง
ก็ว่าว่าอีสานด้วยค่ะ
เพราะปกติเว่าอีสานได้อยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ว่าว่าใดจ้ะ
โอ้เอาเฮ้ยแต่สำเนียงได้เนี่ยคือไปฝึกมาหรือว่าจังไหนครับ
ค่ะก็
ปกติคือไม่พูดอีสานแต่ในเรื่องนี้ต้องใช้ภาษาอีสานกับพี่ๆเขาทั้งสามคน
ใช่ค่ะก็ใช้อีสานทั้งเรื่องเลย
ทำยังไงครับผมทำยังไงเออ
ก็ได้พี่ๆเขาเนี่ยแหละค่ะช่วยแบบทุกคนช่วยหนูเยอะมากทั้งพี่ลุนทั้งเบิ้ลทั้งพี่ก้อง
ครับ
น้องๆก็คือช่วยกันหมดเลยค่ะคือบางทีแบบมันจะมีการแบบเหมือนเพิ่มบทแบบหน้าฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
เออ เล่นสดเพิ่มบทอะไรอย่างนี้เลยอืม
เล่นสดด้นสดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้ทุกคนเนี่ยแหละค่ะช่วยติวสำเนียง
เรื่องสดนี่ต้องเขาเลยนะฮะผมกล้องห้วยไรเนี่ยปะกล้องเนี่ยมันเล่นสดตลอดเนี่ยมันไม่เคยจำบทได้
แมน แมนครับสดจัดผมครับ
ไม่เคยเหมือนเดิมเลยสักที
แม่แม่แม่บังคับอายครับ
ผมจะบอกว่าผมสดจัดครับผม
เอ้ย
ไอ้จริงอะมา คนละส่วนละคนละส่วนละไม่ใช่หรอก ผมว่ากองถ่ายของคุณอรุณเนี่ย
ครับ
ผมขอข่าวร่วมถึงเขาหน่อยนะครับ
ครับ
คือเขาจะไปทำบทมาปริ้นให้เปลืองกระดาษทำไมครับ ในเมื่อพอถ่ายจริง ๆ แล้วเอ่อน้องไอวานะหนังเรื่องนี้นะเฮ้ยค่อยค่อยว่าอุ่นว่าเป็นทุกข้างนอกเอ้าเราเราให้อ่านอย่างอ่ะ
ไม่ไม่คือไอ้สุดท้ายคือแบบคือเขียนมาเป็นตารางแบบดีนะ
เออ
แบบนี้เลยแต่ว่าพ่อไทยจริงเอาเอาปากกาเนี่ยเขียนเลย
ครับ
บทใหม่ไหมปากกาสีน้ำเงินเขียนใหม่อีหยังมันนี่วะเอาใหม่น้องเอาใหม่เอาแบบนี้น้องเอาแบบนี้เอ้าแล้วมึงจะส่งให้กูอ่านตั้งแต่แรกทำไมวะ
โอ้มันเปลี่ยนหน้ากองตลอดเปลี่ยนหน้าเซตตลอดจังสิบ่ครับ
แมนครับ แมนครับ
หน้าเซ็ตตลอดแล้วจะเสียอ่านนิดยังแทนที่เสียให้กระดาษนิดหน่อยไปวาดรูปเล่นที่กันเป็น
บอหรือว่าหรือว่าหรือว่าเขาคิดว่าไอ้มุกสดของคุณเนี่ยมันมันมันห้ากว่า หรือว่ามันสดกว่าอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ครับสุดท้ายแนวทางหรือมุกหรืออะไรสุดท้าย
ครับ
เออ
ก็เขาเป็นคนคิดอยู่ดีแต่ว่าเราไปเสริมเติมแต่งเอาครับ
ใช่
ครับผม
ครับผม
แล้วม้วนล่ะว่าม้วนได้ป่ะครับเวลาเขาเล่นมุกสดจังสิครับภูมิกับครับ
อ่าบางมุกก็ได้บางมุกก็แป้ง
เห็นว่าเขาเจทับกันทั้งสิละ
<laughs> แต่สิจักจักหน่อยนะครับในเรื่องนี้เขาเป็นตัวแบกของเรื่องเขาเขาต้องเล่นเป็นโตจังไหนครับในเรื่องนี้
เล่นเป็นคนสกปรกครับ
สกปรกเลยป่ะครับโอ้
เออจะไม่ใช่คาเคเนียบอแมนทำเหมือนเราไม่คือเขาทำแบบเราไม่ใช่ญาติเขาอยู่แล้วเขาอยากจะทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยผมเนี่ยนะกลับมาน้องถ้าตัวดำมากละถ้าตัวดำจะถ้าตัวขาวน้องเอาอาบน้ำน้อง
เออ เออ
ถ้าไอ้ว่าถ้าดำอยู่ว่าน้องก็สลับไปสลับมาจริงๆแต่กับมุดขี่ตมจะเอานั่นเอานี่แหงเขาหูว่าเขาย่านงูก็เอางูมาเล่นจังสิ
ถ้าดำถ้าขาวตลอด โอ้เป็นแผนการของคุณหรือเปล่าครับคุณ
เหมือนแกล้ง
ไอ้ไม่ไม่ครับอันนี้คือผมบอกตรงๆว่า ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียผมกำกับในเรื่องของบทบาท
ครับผม
ผมแค่เออเสริมเติมแต่งนี่นะเอออันนี้มันห้าได้สื่อแต่ว่า
เออ
เรื่องแกล้งเรื่องส่วนตัวเป็นภูมิกับประกอบโดยตรงเลยครับ
โอ
เอาบางทีจ้นผมขึ้นมามันแม่นกูมาถ่ายหนังหรือกูมาออกรายการสารแน่มาขึ้นกูขัดเลยว่ะบางทีก็ได้แนมหาว่ามีกล้องซ่อนมาอยู่บอก
ผม เดียว
ครับ
อันนั้นคือภูมิกับคิดภูมิกับคิด
แต่ ผู้กำกับคิดเองเลยครับไอฉากบัลลัคักโอ้ว้าวโอ้ไม่กอดเห็นเขาแก้ผ้าบ่มีกางเกงอหย่างเล่นเป็นพอสั่งน่ะสั่งนั่นคือลอนจอนอีหลีบ่ครับ
ครับก็คิดเองไม่หมายถึงว่าเราจะคิดว่าถ้า
โอ้ยบ่บ่แต่ซักแล้วตอนจันเลยบ่ครับครับ พวกแก้เองนะครับลูกพี่
ไม่ ไม่ไม่ให้ผู้อื่นแก่ครับเป็นอย่างต้องเป็นกล้องห้วยไรครับ
ใคร ใครแน่แต่ลูกผมบ่ทันไงถ้าลูกไงบ่เป็นเอ้าพ่อคือป้าหามือหน่อยครับ
เออ เขามีลูกมีเมียแล้วทำไมต้องเป็นเขาครับผู้กำกับครับ
มันเป็นเส้นเส้น comedy ของเขาที่เขาจะต้องรับบทต้องไปดูเอาเองว่ามันจะมีต่อเนื่องมายังไงยังไงจนมาถึงแก้ผ้า
อ๋อ ครับผม
มันต้องไปดูเอาเองมันจะมันจะสนุกมากกับตรงนี้
บอแมนบอแมนผมหูอยู่
เออ
เรื่องก่อนนั่นออนซ่อนเดย์ในไฮมอนี่แก้ครับแต่ว่าขนาดมันบ่ได้ไงครับเลยต้องเป็นผมครับ
ครับผม โอ้ยโอ้ยไอ้นี่มันมัน
ขนาดภาพกล้องอะครับขนาดมุมกล้อง
ครับผมอ๋อขนาดมุมกล้องมาไหนนี่มันพาดพิงเลยนะครับคุณเบิ้ลครับ
บ่ได้
ไม่ผมไม่ซีเรียสครับเพราะว่าหนังก็คือหนังครับแต่ว่าของจริงผมกับเขามันก็รู้ๆกันอยู่
คุณ อ่าอ่า นะเออครับผม
เบิ้ลเบิ้ล
ครับรู้ๆกันอยู่
เบิ้ลมึงมึงตอบพี่แบบตอนที่แบบสื่อไม่มีหน่อยสิเอาแบบอารมณ์นั้นน่ะทำเป็นคนดีอ๋อผมก็รู้สึกนี่เลยโอ้พออยู่กับกูนี่อีกแบบนึง
ฮะ อันนี้คือ
ที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันตบผมแล้วนะเมื่อกี้นะจริงๆนะ
เป็นแบบนี้อยู่แล้วเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ
ไอเอาเอาตัวตนในในหนังเรื่องนี้สิในหนังเรื่องนี้สิ
กะกะหักหักหักอาย
เออ
ดูแลให้ทุกอย่างตั้งแต่ทางหนังทางอย่างสีบ่มีบ่บ่มีแกงบ่มีหยัง
ครับผม ครับผม บอลโตตนในหนังเรื่องนี้ที่เขา
อ๋อตัวตัวในหนังของผมก็เป็นเป็นเป็นเซียวกันเป็นเซียว
เขาเล่นเดี๋ยวมันเป็นโตจังไดเป็นเซี่ยวกัน อืม
กับเป็นเพื่อนคือว่าเป็นแบบ สหาย แบบสนิทกันเลยครับคือว่าเมื่อที่ตกทุกข์ได้ยากในหนังเนี่ย
ครับผม อ่า
เวลาผมมีงานกล้องผมมีงานกล้องก็สิอยู่ข้างๆผม
ครับ
บ่แม่นให้กำลังใจเด้
อืม
ถ้ายืมเงิน
<laughs> เดี๋ยวโอ้มันติดมันติดโควิดเงินขาด
แม่น
มันเงินขาด
คือในหนังนี่คือว่าผมมีงานปุ๊บเนี่ยกูไปนำ
เออ
ขาบ่ให้ไปมันก็ขอยืมเงินจริงๆนะครับ
ครับผม
แต่นี่บ่ฮู้ว่าสันดานอีหลีสิเป็นแนวนี้บ่แต่ว่าในหนังเป็นอีกแบบนี้ครับ
อ๋อ โอ้ชีวิตจริงกับชีวิตในหนังเรื่องนี้เหมือนกันไหมครับคุณก้องครับผม
อ๋อ
ไม่เหมือนไม่เหมือนเป็นคนที่ดูแลดีมากๆอันนี้คือ
ดูแลเพื่อนดีมาก
ดูแลทุกอย่างครับคือคือนี่เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายกับครอบครัวนี่คือเมียน้อยเจ็ดคนนี่บ้านหลังมีทุกหลังครับ
อ๋อ ครับ โอ้ว่าแล้วว่าแล้ว
ซื้อหลังซื้อรถให้หมดทุกคนเลย
ว่าแล้วเพิ่งดูเลยไอ้รายการที่เขาไปบุกบ้านไปบุกบ้าน
ใช่ครับ แมนอันนี้คือรายการแรกมันจะมีอีกหกรายการเพราะว่ามีหกครอบครัวที่ไม่ได้ไป
อ่าฮะ มีอีกหกรายการ โอ้ อ่ะถ่ายไว้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้ไม่ต้องตัดออกนะครับคือที่เราเห็นเขาเป็นตะลุยบ้านไอ้บ้านน้อง
มีแถลงข่าวหรือแชร์ครับ
ใช่
ไข่เจียวเนี่ยคือบ้านหลังแรก
บ้านหลังแรก
บ้านหลังแรกที่อยู่กับภรรยาแต่ยังมีบ้านอีกหกหลัง
อืม มันมีไข่ดาวไข่ตุ๋นไข่ต้ม
โอ้ตายตาย
ใช่
ตายครับ ผมไม่ได้พูดนะครับผม
อ่า
อ่ะเข้าหนังดีกว่าครับ
เออเออเออพี่ก้องต่อเลยครับ
ยังไม่พูดอีกเหรอ ครับ
ครับ
คดีครับคดีครับหนังเรื่องนี้ผมผมก็ว่านะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับแต่เพื่อนในฝากหนังเราบ่นี้
ครับผม เออยัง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 ให้ลำไยพูดก่อนลำไยละครับ หนักใจไหมครับ วันนี้มาเล่นกับพี่ๆเขาในหนังเรื่องนี้ สามคนเลยสามหนุ่มสามสไตล์
อ๋อสามหนุ่มใช่ไหมคะ
เออฮะ
ก็
คือคำตอบครับ
อ่ะคือคำตอบคือรู้แล้วว่าเป็นยังไง
เฮ้ยตอบตอบออกมาเลยครับเอาแบบเอาแบบความจริงที่อยู่เบื้องหลังที่เขาเล่นหนังน้ำ
มีความสุข
คือ
ไอ้ไอ้เขา
คือแบบว่าเขาเคยเจอกันแล้วค่ะตอนฮักแพงเขาก็จะรู้ว่าเราเป็นแบบใดกันนะคะ
ครับผม เออ
พอมาอีกเรื่องเรื่องเนี่ยค่ะเขาอยากเจอแบบเพื่อนสาวแต่เขาก็ต้องเจอหนุ่มๆนำแต่มันก็เป็นความเป็นความหนักใจในกอง
ครับผม ครับ
เพราะว่าเวลาเราแต่งหน้าหรือว่าเวลาเราแบบว่ากินข้าวอะไรเงี้ยพี่ถ้าถ้าพี่เขาอยู่ด้วยกันสองคนคือพี่เบิ้ลกับพี่ก้องอ่ะเขาจะแบบเหมือนแบบ
อืม เออ
tag team กันมาดีมาก
ครับ
เขาจะป่วนทุกคน
โอ
เขาจะแบบแซวแหลก
้ เออ
ค่ะโดยเฉพาะพี่เบิ้ล
เออ ถึงว่านี่มันขาแซวตลอดพี่ก้องครับที่พี่ก้องบอกว่าเวลาเบิ้ลเวลาอยู่ในกองหรือถ่ายทำอยู่มันจะจำบทไม่ค่อยได้หรอกมันจะคอยไปแซวคนอื่นไปเล่นคนอื่นพอถึงบทของตัวเองเนี่ยเข้าฉากมันจำไม่ได้ถูกต้องไหมพี่ก้อง
อ้าวจะบอก จะบอกว่าผู้ใด
ใครบอกว่า
<laughs> เฮ้ย
เอาความเอาความจริงเอาความจริงเอาความจริงที่พี่จำได้
เออ
เอาความจริงที่โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องใช้คำว่าที่จำได้หรอก จำไม่ได้จ้าคำว่าเว่าสั้นๆอันเมื่อนั้นว่าอย่างกันสากอยู่โรงงาน
เออ
ผมว่ามื้อนี้เขาต้องไปเปิดคอนเสิร์ตผมว่าเขาเปิดมื้อนี้คอนเสิร์ต ไปไปเสียเวลาแล้วผู้เดียวกับคำว่าสั้นๆนะ
ไม่คือผมมักจำ
จริงๆมันเหมาะกับละครใบ้มากกว่านะเนี่ยมันไม่ค่อยจำมันจำบทไม่ได้
ครับผมครับ มันทำมัน
เอาแบบชาลีแชปลิน
ไม่โอ้โห
เอา
เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบจำอะไรที่มันยาวๆ
เออ
เรื่องราวที่มันใจความสำคัญ นะ
ครับ อะไรที่บทสั้นๆมันก็เลยแบบ
มันก็เลยบ่ได้คิดพอนะครับแม่นก็เลยเป็นการแบบมันบ่เข้าปากแต่ยังยาวมันสิเข้าปากมันสิเว้าลองไหลไปเลยครับ
บริ เออ เออเออ บอกแบบอ่าเขาเรียกว่าไหลเป็นน้ำ
แม่นครับ แม่นแม่นครับ
ได้สบาย
ครับ
แมนบ่ครับลำไยครับ แมนแบบที่อายเขาว่าว่าครับ
ค่ะ
อืม
เอาล่ะผมว่า
อย่าเห็นสายตาก่อนนี่แหละ
แม่นะครับผมว่านะครับเนี่ยต้องไปติดตามกันเองต้องไปเบิ่งกันเองว่าหนังเรื่องนี้ฮักเถิดเทิงเนี่ยมันจะม่วนขนาดไหนนะครับเท่าที่เราพูดคุยนี้ยังไม่ได้แบบครึ่งหนึ่งของหนังเลยนะฮะนี่แค่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
เท่านั้นครับแต่ความสนุกจริงๆมันต้องไปเบิ่งกันยี่สิบสามกรกฎาคมเอ่อกรกฎาคมนี้โอ้ยอีสานไทยปนกันหมดแล้ว
ครับ ครับ
ยี่สิบสามกรกฎาคมนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์นะฮะอยากให้สาวๆครับฝากถึงฮักเถิดเทิงนะครับ ผู้ใดกันครับเอาเลยครับ
ค่ะก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหนังของเฮาหลายๆเพราะว่า แต่ละคนก็คืองัดกันอย่างอีหลีคือจังบอกจังได้กล่าวมาให้กำลังใจพวกเฮาได้ด้วยค่ะ
ครับผมจริงๆนะครับผม
ค่ะก็อยากให้มาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะพวกเราก็ตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้มากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมารับความสนุกไปด้วยกันค่ะ
ครับสาวน้อยมหัศจรรย์ของพี่
ค่ะจังใดกะฝากติดตามนำนะคะ กับภาพยนตร์ฮักเถิดเทิงนะคะ อยากให้พี่น้องทุกคนมาเป็นกำลังใจให้ทุกคน ในในในกองนำนะคะจังใดกะฝากนำค่ะ
ครับ ห้าแน่นอนมันบ่ครับน้องครับ
รับรองแน่นอนค่ะ
แน่นอนครับลำไย
ครบรถค่ะ
ครับผมลำไยหน่อยครับผม
ค่ะก็จังไดกะ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้อย่าลืมมาเบิ่งด้วยค่ะรับรองว่าพี่น้องจะได้ความม่วนความมั่นแน่นอนค่ะ
ครับ อืม
อย่าไปเศร้าค่ะชีวิตต้องเฮฮาค่ะต้องมาเบิ่งหนังเรื่องนี้ค่ะสนุกแน่นอนค่ะ
เอ อ นี่แหละเฮาสิได้กลับมาเป็นเมืองแห่งรอยยิ้มเมืองแห่งการ
ค่ะ
entertain และผ่อนคลายต้องมาดูหนังเรื่องนี้ฮักเถิดเทิงสองหนุ่มครับอยากจะบอกอีหยังใดเลยครับผู้ใดก้อนก็ได้ครับผม
ผมเห็นว่าไอ้เบ้าผมเบ้าก่อนเพื่อมันสิรอดไง
ครับผมครับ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 
เอาอีก มันก็สีเบ้าคลองผมละ
เออเออเออ
เออเอาไอ้มันเบ้าเลย
ครับผมก็ ดีใจครับที่ได้ ร่วมงานกับทีมงานเก่าๆนะครับก็คือเดินทางกันมาเรื่องที่สองแล้ว ก็รู้สึกคือคือพี่รุ่นเราครับผมสิ มักไปเบิงเวลาหนังฉายผมสิมักแอบไปเบิงคนเบิงว่าเขารู้สึกจังไดเขาหัวเราะบอตรงนี้เขาเขาอินกับเฮาบอเพราะว่าอย่างมัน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 มากกว่าคำว่าสนุกสนานก็คือ
เออ ครับ เออ ครับผม
เขาดูแล้วเขาได้อะไรกลับไปนะครับเรื่องนี้พี่รุ่นก็เลยเฮ็ดโจทย์มากขึ้นก็คือนำเรื่องราวของเพลงด้วยอะไรด้วยเข้ามาเสริมให้มีใจความสำคัญก็เลยดีใจครับที่ได้เล่นเรื่องนี้เรื่องนี้ก็ที่จริงโบได้เป็นพระเอกครับที่จริงไอ้ก้องเป็นพระเอกในเรื่องนี้ไอ้ก้องพระเอก
อืม ครับ เฮ้ยอย่าบอกจังสั้นเด้ภูมิกับบอกว่า
คืออ้ายผมพระเอกแน่นอนคือแต่บ่มีกล้องในเรื่องนี้ความห่างก็หายไปเกือบ
อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ขนาดนั้นเลยบ่
ในต้องให้เครดิตเขาโดยแท้ครับจะได้กันดีใจที่ในทุกคนว่าสิเป็นนะครับน้องแบมน้อง
ครับ
ชิงชิงนะครับพี่โมน้องลำไยแล้วก็อีกหลายคนที่บริมาพิเศซกเนตอาร์มเนาะ
อืม ครับ
อ่าอีกหลายคนที่ผมแบบคือศิลปินดาราใหญ่ๆอีกหลายคนก็ดีใจครับที่ได้ก็ฝากนำครับยี่สิบสามกรกฎาคมนี้ครับ
ชมพร้อมกันทุกโรงทั่วประเทศไทยครับพี่ก้องครับ
ครับผม ถูกลงภาพยนตร์กับพี่น้องครับวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม
กรกฎาคม
เอาละกรกฎาคมกันละยี่สิบสามนะครับให้ไปเบิ่งในโรงภาพยนตร์ครับอย่าไปถ่าเบิ่งหนังซูมครับมันบ่ชัดนะครับเสียงก็บ่ค่อยดีแล้วก็
แมน แมน
บางเทื่อมีฉากออกมาแล้วเฮาบ่อยากหัวแต่ว่าคนที่เบิ่งก่อนน่ะเสือกหัวบัดทีนี้เพราะฉะนั้นเฮาต้องหัวเองด้วยความรู้สึกของเฮาครับยี่สิบสามกรกฎาคม
เออ ครับ ครับ
ทุกโรงภาพยนตร์กับภาพยนตร์ฮักเปิดเปิงครับ
เถิดเทิง
ฮักเถิดเทิงครับผมโอ้ยเอาละเอาละเดี๋ยวฝากไปด้วยแล้วกันนะฮะยี่สิบสามกรกฎาคมนี้ฮักเถิดเทิงครับเราไปดูพร้อมกันว่าจริงๆแล้วใครเป็นพระเอกกันแน่ในสามคนนี้ครับสุดท้ายทิ้งท้ายครับพี่รุนครับ
อ๋อ
ฝากหน่อยครับพี่รุนครับ
ครับก็ฝากภาพยนตร์ฮักเถิดเทิง ฝากผลงานน้องๆที่จะแสดงภาพยนตร์และมอบความสุขให้กับทุกๆคนรับรองหนังเรื่องนี้เป็นหนังตั้งใจให้เป็นหนังที่มีความสุขท่านมาดูหนังเรื่องฮักเถิดเทิงท่านจะได้รอยยิ้มและได้ความสุขกลับไปครับ
อ่าเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทีมนักแสดงรวมถึงผู้กำกับครับจากภาพยนตร์เรื่องฮักเถิดเทิงอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณหลายๆครับ ยังอยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยว ทีมนักแสดงนะครับรวมถึงผู้กำกับนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนะครับเป็นที่ระลึกกันหน่อยนะครับกับงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์นะครับส่วนหนังเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกไป ยี่สิบสามกรกฎาคมนี้ <laughs>